รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการคิดดีทำดีจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับคุณเจริญศรีคำประเสริฐ ซึ่งเป็นเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ โดยที่เขาได้หันมาเพาะเห็ดจำหน่ายเป็นอาชีพเสริม ควบคู่ไปกับการทำไร่ จนเรียกได้ว่ากลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับคุณเจริญศรี และนอกจากจะเพาะเห็ดจำหน่ายแล้วเนี่ยเขายังรู้จักที่จะนำเห็ดบางส่วนนั้นมาแปรรูป เพื่อที่ต้องการจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของเขาเอง เรื่องราวของคุณเจริญศรีนั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างอีกสักครู่เดียวเราจะกลับมาติดตามชมกันครับ
พอดีแม่เข้าไปที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้เขามีโครงการหลาย ๆ อย่างที่ให้ดูมีทั้งไม้ผลไม้พืชทุก ๆ อย่าง แต่ก็มีเห็ดด้วย
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการ สมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการคิดดีทำดีนะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะและผู้ที่ต่ายนะคะจะพาคุณผู้ชมมาพบกันในครั้งนี้ก็คือคุณเจริญศรีคำประเสริฐค่ะเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงเห็ดเศรษฐกิจนั่นเองซึ่งก่อนที่คุณเจริญศรีนะคะจะมาทำโรงเพาะเห็ดของตนเองนั้นคุณเจริญศรีก็เป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรการเพาะพันธุ์เห็ดเศรษฐกิจจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะซึ่งได้นำความรู้นะคะมาทดลองจนประสบความสำเร็จซึ่งจะมีเคล็ดลับอย่างไรนั้นเราจะไปพูดคุยกับคุณเจริญศรีกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะต่ายก็อยู่กับคุณเจริญศรีแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
ค่ะนะคะอยากจะให้คุณเจริญศรีนะคะช่วยบอกนิดนึงว่าเพราะเหตุใดนะคะถึงสนใจที่จะมาเพาะพันธุ์เห็ดเศรษฐกิจคะ
เพราะเหตุใดเหรอคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนคือแม่ทำสวนเมี่ยงแล้วก็สวนซา รายได้มันก็ไม่สม่ำเสมอค่ะ มันไม่พอกับรายจ่าย
ค่ะ
พอดีแม่เข้าไปที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้เขามีโครงการหลายๆอย่างที่ให้ดูมีทั้งไม้ผลไม้พืชทุกๆอย่าง แต่ก็มีเห็ดด้วย แต่แม่ก็ต้องไปดูว่าอะไรที่มันปรับกับพื้นที่ของบ้านเราได้
ค่ะ
นะคะ แล้วแม่ก็ไปดูที่เรื่องเห็ด ก็ดูแล้วว่าเพราะเพราะที่นี่จะเป็นป่าทั้งหมด ถ้าเราเราจะมาปลูกพืชไร่พืชอะไร
อืม
เราก็ต้องตัดไม้ต้องอะไร
มันจะต้องมาเปลี่ยนสภาพอีกด้วย
ค่ะต้องมาเปลี่ยนสภาพทุกอย่าง แม่ก็เลยไปดูที่เห็ดก็คิดว่าน่าจะมาปรับได้ก็ลองทำดู
เมื่อคุณเจริญศรีนะคะตัดสินใจแล้วว่าจะมาทำการเพาะเห็ดนะคะ มีการเริ่มต้นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการเตรียมขั้นตอนนะคะในการทำพื้นที่นะคะ รวมไปถึงวัสดุที่ใช้มีเรื่องไหนบ้างนะคะ แล้วก็โรงเรือนด้วยนะคะ มีการลงทุนไปเท่าไหร่บ้างคะ
ตอนแรกแม่ก็ไม่ได้จะลงทุนอะไรมาก พอดีแม่ไปอบรมที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้เขาให้วัสดุอุปกรณ์พร้อมทั้งเตานึ่งมา
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่สำหรับเนื้อที่แม่ก็เอาวางไว้กับใกล้ๆบ้านอะใต้ถุนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณพฤษภาเราก็จะเริ่มเพาะเห็ดหลินจือ
ค่ะ
แล้วผลผลิตก็จะไปออกอีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งก็สามารถเก็บผลผลิตได้เลย
ค่ะเก็บผลผลิตได้
ค่ะ
แล้วเราต้องเลี้ยงเชื้ออยู่ประมาณสามเดือนถึงจะเก็บดอกขาย
อืม
มันจะมีดอกให้เราเห็น
ค่ะ
ค่ะแล้วสามเดือนเราก็เก็บออกมาหั่นแล้วก็ตาก
ค่ะ
ตากแห้ง อย่างเช่นเห็ดหลินจือเราก็ขาย ขายเป็นแห้งกิโลละพันห้า
และในส่วนของเห็ดชนิดอื่นล่ะคะคุณแม่
แล้วถ้าเป็นเห็ดหัวลิงก็จะเพาะได้ทั้งปีเหมือนกัน
ค่ะได้ทั้งปีเลยแล้วก็จะมีระยะเวลาในการเก็บผลผลิตได้กี่เดือนคะ
ผลผลิตก็ประมาณสองเดือนเก็บผลผลิตได้
ค่ะแล้วจำหน่ายอยู่ที่ราคาประมาณกิโลละ
สำหรับเห็ด ถ้าเป็นเห็ดสด อย่างเช่นเห็ดหัวลิงแม่จะขายกิโลละร้อยยี่สิบ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแห้งแม่ก็ขายประมาณพันสอง
หนึ่งพันสองร้อยบาทโอ้โฮราคาต่างกันเยอะมากเลย
ค่ะถ้าทำแห้ง ค่ะ
และอีกชนิดหนึ่งนะคะ
แล้วอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นเห็ดหอม เห็ดหอมก็เพาะได้ทั้งปีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ใช้เวลาบ่มประมาณห้าเดือน
บ่มห้าเดือนถึงจะเก็บ
ค่ะถึงจะเก็บผลผลิตได้
แล้วมีการจำหน่ายราคากิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นเห็ดหอมก็แม่จะขายเห็ดสดอยู่ที่ประมาณ เขาจะแยกเป็นเกรดอะค่ะ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
แยกที่บอกว่าแยกเป็นเกรดเนี่ยเป็นเกรดขนาดดอกดอกเล็กดอกใหญ่
ดอกใหญ่ดอกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อื
จะมีอยู่สามสี่เกรดอะค่ะ
ม แล้วในส่วนของการแปรรูปแต่ละชนิดเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณเจริญศรีเอ่อเป็นรายปีปีละประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ แต่ก็ดีกว่าเราจะไปขายเห็ดสดที่มันตกเกรดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามาถึงที่นี่แล้วนะคะอยากจะให้คุณเจริญศรีสอนวิธีการทำก้อนเชื้อเห็ดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พอดีตอนนี้แม่ก็เริ่มทำอยู่แล้ว แล้วก็มีวัสดุอยู่แล้ว
โอ้งั้นดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็ดหอมเป็นเห็ดสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในการบริโภค เพราะเป็นเห็ดที่สามารถผลิตสดและแห้งได้ อีกทั้งยังมีราคาสูง เป็นที่ต้องการของตลาด โดยเห็ดสดจะมีราคาประมาณกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ส่วนเห็ดแห้งจะมีราคาประมาณกิโลกรัมละ หกร้อยถึงแปดร้อย บาท เห็ดหอมเป็นเห็ดที่ชอบอากาศเย็นชื้น ดังนั้นในการเพาะเห็ดหอมจึงเป็นที่นิยมในช่วงฤดูหนาว ซึ่งจะให้ผลผลิตที่คุ้มค่ากว่าการเพาะในฤดูอื่น จึงนับว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมในการเพาะปลูกของเกษตรกรชาวเชียงใหม่ โดยเฉพาะที่บ้านปางไฮแห่งนี้ ที่ได้มีการเพาะเห็ดกันหลายหลัง จนเกิดเป็นชุมชนเห็ดเศรษฐกิจ ซึ่งคุณเจริญศรีคำประเสริฐ ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับการเพาะเห็ดเศรษฐกิจจนประสบความสำเร็จ และยังกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นได้อีกด้วยครับ
คุณเจริญศรีคะ อันนี้คืออะไรคะ
ไอ้นี่จะเป็นส่วนผสมสำหรับ ไอ้เป็นอาหารเสริมของเห็ดค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะ ไอ้นี่จะเป็นดีเกลือสำหรับ ปรับให้ ดีค่ะไอ้นี้จะเป็นยิปซัมสำหรับปรับสภาพของขี้เลื่อยการเป็นกรดเป็นด่าง
อะไรคะ น้ำตาลทรายแดง
ค่ะ สำหรับเพิ่มเส้นใยให้กับดอกเห็ดอะค่ะไอ้นี้จะเป็นลำละเอียดค่ะสำหรับเพิ่มเส้นใยให้กับดอกเห็ดทำให้ดอกเห็ดโตขึ้นไอ้นี้จะเป็นแคลเซียมค่ะไอ้นี้จะเป็นโดโลไมต์สำหรับปรับสภาพของการเป็นกรดด่างอะค่ะจะมีขี้เลื่อยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขี้เลื่อยแล้วก็น้ำ
อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เรานะคะ เตรียมวัตถุดิบมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เราได้กองนี้นะคะ แล้วเราทำยังไงต่อคะ
คือเราก็จะมากรอกถุงไงคะ
อ่ากรอกใส่ถุงนะคะ
ค่ะ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มี จะมีถุงพลาสติกแล้วก็จะมี
ถุงพลาสติกอ่า
ที่ตักค่ะ
แล้วเราก็กรอก ใส่ถุงเลยนะคะ พอหลังจากที่เราทำกรอกใส่ถุงเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำอะไรคะ
การอัดก้อนนะคะ
อัดก้อน ต้องมีเครื่องด้วยใช่ไหมคะ
ทำให้แน่นค่ะ
อันนี้หรือเปล่าคะ
แล้วแต่ว่าถ้าเราไม่มีเครื่องเราก็ใช้ขวดตีเอาทุบเอา
ใช้ขวดทุบเอา ก็คือเป็นขวดอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะขวดอะไรก็ได้ทุบ
มาทุบ งั้นเดี๋ยว คุณเจริญศรีสอนขั้นตอนการอัดของถุงเลยค่ะ
ได้ค่ะ
คุณเจริญศรีคะ เอาขวดมาทำอะไรคะ
กรณีที่เราไม่มีเครื่องอัดเราก็จะใช้ขวดทุบอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
ทุบเพื่ออะไรคะ
ทุบเพื่อให้ก้อนมันแน่นไงคะ
อ๋อ ให้ก้อนมันแน่นนั่นเอง
ค่ะถ้าก้อนแน่นเราก็จะใช้อายุการใช้งานก็จะทน
ค่ะ
แทนที่เราจะใช้อยู่ประมาณสามเดือนเราก็อาจจะเพิ่มเป็นสี่ห้าเดือนได้
อ่า นี่นะคะใช้ขวดทุบนะคะ ก็จะแน่นแบบนี้นั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีเครื่องอันนี้ ไหนสาธิตให้หนูดูหน่อย
นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วพอเราได้ก้อนเชื้อนะคะที่ผ่านการอัดให้แน่นแล้วนะคะ แล้วเรามาสู่ขั้นตอนไหนต่อคะ
เราก็จะมาใช้ฝาจุก ไอ้ที่เดี๋ยวแม่ดู อันนี้เขาจะเรียกคอขวดนะคะ
คอขวดมีขนาดเดียว
มันจะมีขนาดเดียว
ค่ะ มีขนาดเดียวแล้วทำยังไงต่อคะ
ค่ะ นี่ค่ะ เอามาสวมตรงปากถุง
อ่าสวม
ค่ะ แล้วเราจะมี ไอ้นี่เขาจะเรียกจุกประหยัดนะคะ เวลาเราเราจะนึ่งเราก็ต้องปิดไว้ก่อน
จุกประหยัด พอเราได้ก้อนเชื้อที่ปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาใส่ตะแกรงแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ หนึ่งตะแกรงจะใส่ได้ประมาณกี่ถุงคะ
ประมาณ สิบสาม ถุงค่ะ แล้วเราก็ไปเข้ากับเตานึ่ง
ค่ะ เข้าเตานึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ
ประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ แล้วนี่นะคะ เราก็ได้ก้อนเชื้อเพาะเห็ดแล้วนะคะ แต่ทราบมาว่าคุณเจริญศรีนะคะ ก็ได้นำเห็ดนะคะ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้จะสอนสักหนึ่งผลิตภัณฑ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
วันนี้จะสอนหนูทำอะไรดี
คือทำข้าวเกรียบเห็ดหอมอะค่ะ
ข้าวเกรียบเห็ดหอม โอ้โห แค่ฟังชื่อก็น่าทานแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราพักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่ตัวเองน่ะทำได้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ได้เดินตามแนวของพระราชดำริด้วย
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่ามีเท่าไหร่เราถึงจะพอ เท่าไหร่ถึงพร้อมที่จะแบ่งปัน เขามองหาความสุขที่ไม่ได้เป็นเพียงเปลือก เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นย่า เมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถูกดัดแปลง ที่จะออกดอกออกผลไปชั่วลูกชั่วหลาน เขาแบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ และนำเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่ง กลับคืนมาเพื่อส่งต่อๆไป เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณเจริญศรีคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการทำอะไรคะ
ไอ้นี่เป็นขั้นตอนการที่เราหลังจากที่เรานึ่งแล้ว แล้วมาพักไว้หนึ่งคืน
ออกจาก ออกจากเตาอบนะคะแล้วก็มาพักไว้หนึ่งวันค่ะ
ค่ะพักหนึ่งวัน ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้หนูเห็นเป็นจุกถุงเป็นพลาสติกอยู่เลย ทำไมตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นกระดาษแล้วคะ
คือตอนที่เราใส่เชื้อแล้วเราก็จะเปลี่ยนเอาฝาออกแล้วเปลี่ยนเป็นกระดาษแล้วรัดไว้แทน
อ๋อ อันนี้คือเราใส่เชื้อแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใส่เชื้อแล้วค่ะ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นจุกกระดาษแทน แล้วก็นำจุกอันนั้นไปทำ
ค่ะ ไปทำใหม่
อืม
เพื่อ save ต้นทุนของเราได้
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาไปบ่ม
ไปบ่มที่ไหนคะ
ไปบ่มที่ใต้ถุนบ้านนะ
ใต้ถุนบ้าน งั้นเดี๋ยวเราไปเลยค่ะ
ค่ะ
ใต้ถุนบ้าน คุณเจริญศรีคะ อันนี้เป็นห้องทำอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องบ่มก้อนเชื้อค่ะ
อืม หลังจากที่เรานะคะ พักเมื่อสักครู่นี้หนึ่งวันเสร็จแล้วเราก็มาไว้ในห้องนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องใช้ระยะเวลาในการอยู่ในห้องนี้ประมาณกี่เดือนคะ
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนสำหรับเห็ดหอมนั่นเองมีขั้นตอนอย่างอื่นอีกใช่ไหมคะ
ทำแบบ
นอกจากที่เราบ่มที่นี่เสร็จแล้วประมาณห้าเดือน
ค่ะ ค่ะ เราจะมีที่เปิดดอกอะค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพาหนูไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เข้าสู่ขั้นตอนการทำอะไรคะ
อันนี้คือขั้นตอนการเปิดดอกเห็ดอะค่ะ
เปิดดอกเห็ดจากที่เราเพาะแล้วนะคะได้
ค่ะพอแล้วได้
ดอกเห็ดแบบนี้ แล้วเราก็จะเปิด
ค่ะ
เปิดอย่างนี้นะคะ
ค่ะ มัน มันจะเป็นก้อนเชื้อเต็มอย่างเงี้ยประมาณห้าเดือนนะคะ
ค่ะ
ที่ห้าเดือนเราก็จะใช้เนี่ยค่ะ ประมาณตัด เราก็จะเอาจุกนี้ออก
อ่า ดึง ดึงออก
ค่ะ แล้วเราก็ประมาณขีดไอ้ตรงนี้เพื่อ
ปิดเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้น้ำมันจะได้ไหลลงง่ายไง
อ๋อ อันนี้ประมาณกี่วันแล้วคะ ที่ ที่ตัดปากถุงออก
นี่ตัดปากถุงออกประมาณสี่วันนะคะ
สี่วันแล้ว
สี่วันเราก็จะเริ่มเห็นเป็นดอกเห็ดอะค่ะ
ค่ะ คุณเจริญศรีคะ อยากจะทราบที่มาของการจัดตั้งการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเห็ดหอมหน่อยค่ะ ว่ามีที่มาอย่างไรบ้าง
เมื่อก่อนเราทำเห็ดหอมแล้วก็บางทีอย่างเห็ดตกเกตราคามันก็ถูก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเห็ดขายไม่ได้นะ คือเห็ดขายได้แต่ราคามันถูก เราถึงคิดว่าเราจะเพิ่มผลผลิตอะไรให้มันเพิ่มมูลค่าให้มันได้เยอะขึ้น
ก็เลยมาแปรรูปผลิตภัณฑ์เห็ดจากเห็ดนั่นเอง
ค่ะ
อันนี้ อันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ไอ้นี่คือข้าวเกรียบเห็ดหอมค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้นี่ที่เราสัญญากันไว้นะคะ ว่าเราจะมาทำข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ ในการทำข้าวเกรียบเห็ดหอมเนี่ยมีอุปกรณ์มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
มีแป้ง
อันนี้ใช้แป้งอะไรคะ
อันนี้จะเป็นแป้งมันสำปะหลังค่ะ
ค่ะ
และอันนี้จะเป็นน้ำตาล แล้วก็มีเกลือ และมีกระเทียม ใช้ช้อนตัก
ก็คือแป้ง แป้งตัวนี้จะหนึ่งกิโล
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนตักอัตราส่วน
อัตราส่วนก็ประมาณถ้าเป็นน้ำตาลก็ประมาณสามช้อน
ค่ะ
แล้วเป็นเกลือป่นก็ครึ่งช้อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้กระเทียม
กระเทียมเราก็จะจะชั่งออกประมาณสักเวลาโขลกแล้วก็จะเหลือสักสองช้อน
แล้วก็พอเราได้แบบนี้มานะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องไปทอดนะคะ
ค่ะ
การทอดเนี่ยต้องมีเคล็ดลับยังไงไหมคะ
ไม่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 มีเคล็ดลับอะไรแค่น้ำมันร้อนไฟกลางพอค่ะ
เดี๋ยวจะมาลองชิมกันค่ะคุณผู้ชม อื้อหือ
เป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะทราบนะคะ สูตรการทำข้าวเกรียบเห็ดหอม หรือว่าอยากจะทราบวิธีการเพาะเห็ดนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับคุณเจริญศรีได้ทางใดบ้างคะ
ศูนย์แปดเก้า สองหกห้า ห้าสามแปดห้า ค่ะ
ทราบมาว่าที่นี่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปล.ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีความภาคภูมิใจในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
คือดีใจและก็ภูมิใจมากที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้อะค่ะ ตามที่พระองค์ท่านท่านสอนมา
ค่ะ แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้นำความรู้ที่ได้รับจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาใช้ในการเพาะเห็ดจนประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นได้ทุกวันนี้คะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่ตัวเองน่ะทำได้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ได้เดินตามแนวของพระราชดำริด้วย
ค่ะ ตอนนี้ต่ายนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ได้ฟังเรื่องราวดีๆนะคะ พร้อมทั้งสาระความรู้จากคุณเจริญศรีมากมายเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณเจริญศรีด้วยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะ ก็หมดเวลาของต่ายและคุณเจริญศรีแล้วนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเจริญศรีคำประเสริฐเป็นเกษตรกรตัวอย่างอีกท่านหนึ่งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ได้ให้ความไว้วางใจให้เป็นวิทยากร เพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนคนอื่นๆต่อไป และยังได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อให้กับชุมชนบ้านปางไฮอีกด้วยครับ วันนี้รายการคิดดีทำดีหมดเวลาแล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ชมรายการคิดดีทำดีสามารถร่วมติชมรายการได้ครับ โดยโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแห่งนี้ รายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้
อะไรที่มันปรับกับพื้นที่ของบ้านเราได้
ค่ะ
นะคะ แล้วแม่ก็ไปดูที่เรื่องเห็ด ก็ดูแล้วว่าเพราะเพราะที่นี่จะเป็นป่าทั้งหมด ถ้าเราเราจะมาปลูกพืชไร่พืชอะไร เราก็ต้องตัดไม้ต้องอะไร
มันจะต้องมาเปลี่ยนสภาพอีกด้วย
ค่ะต้องมาเปลี่ยนสภาพทุกอย่าง แม่ก็เลยไปดูที่เห็ดก็คิดว่าน่าจะมาปรับได้ก็ลองทำดู